สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับส่องเหรียญ Channel นะครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดต ราคาเหรียญอีกหนึ่งวาระนะครับ เหรียญนี้คือเหรียญรางวัลสถาบันวิจัยข้าวนานาชาตินะครับ เราไปชมลักษณะของเหรียญกันก่อนนะครับ เหรียญนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะครับ เป็นเหรียญกระสาบโลหะ สองสีนะครับสีขาวและสีทองราคาหน้าเหรียญสิบบาทนะครับไม่ขัดเงาครับวงขอบนอกมีเฟืองจักรสลับเรียงนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับผม ก่อนที่จะไปอัปเดตราคาเรามาชมรายละเอียดลวดลายของเหรียญกันก่อนนะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้ากลางเหรียญ มีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ทรงผินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ฉลองพระองค์ลำลองนะครับ กล้องถ่ายรูปของคอของพระสอนะครับ แผนที่ ทรงแผนที่ไว้ซอกพระกร ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชนะครับเบื้องล่างมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้า นี่คือด้านหน้านะครับด้านหน้า ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่สวยงามนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ กลางเหรียญมี รูป ด้านหน้าของเหรียญรางวัลสถาบันวิจัยข้าวนานาชาตินะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าเหรียญรางวัลสถาบันวิจัยข้าวนานาชาติ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับเบื้องล่างมีข้อความว่าประเทศไทย และมีข้อความบอกราคาว่าสิบบาทนะครับ โดยมีลายดอกประจำยามคั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้างนะครับ นี่เป็นรายละเอียด ภายในของเหรียญนะครับ วันครบรอบวาระของเหรียญนะครับคือวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับประกาศใช้เมื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ จำนวนการผลิตอยู่ที่ ห้าล้านกับสิบเอ็ดเหรียญนะครับ นี่นะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ที่น่าเก็บสะสมนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ ราคา ต้องบอกว่า ราคารับซื้อกับราคา ขายไม่เหมือนกันนะครับ ราคาขายถ้าร้านขายออกมาให้เราเนี่ย ยังไงเขาก็ขายแพงอยู่แล้วนะครับแต่เขาต้องรับซื้อในราคาถูกเพราะว่ายังไงเขาก็ต้องมีกำไรบ้างนะครับ ราคาที่เขาขายที่หน้าร้านนะครับเหรียญ ยู เอ็น ซี ก็ประมาณเจ็ดสิบบาท นะครับประมาณนี้นะครับ เจ็ดสิบถึงร้อยแล้วแต่สภาพครับไม่มีรอยขีดข่วน ส่องดูแล้วไม่มีเส้นขนแมว ก็ราคาดีครับน่าจะประมาณนี้ครับเจ็ดสิบ แต่ถ้าเขารับซื้อเราหรือถ้าเราจะเอาไปขายเนี่ย มันก็น่าอยู่น่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเขาคงไม่รับซื้อแพงกว่าราคาที่เขาขายนะครับ ในการซื้อขายก็คงจะรู้อยู่แล้วก็ต้องมีกำไรบ้างนะครับ ก็ถ้าเป็น ยู เอ็น ซี ทั้ง ถุง ที่ยังไม่ได้แกะก็อาจจะมีราคาประมาณนั้นครับ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทแล้วแต่ตกลงราคากันนะครับผมไม่ใช่เป็นคน ไม่ได้เป็นคนที่กำหนดราคานะครับยังไงก็ต้องลองไป เอาไปสอบถามราคาร้านที่รับซื้อนะครับ เขาก็จะ บอกได้ว่า จะซื้อเราเท่าไหร่แต่ถ้ามีแค่ประมาณเหรียญหรือสองเหรียญควรจะเก็บไว้ครับควรเก็บไว้ดูดีกว่า เพราะว่ามันไม่ได้ขายได้เป็นแสนเป็นล้าน เหมือนอย่างเหรียญที่หายากเขาเหรียญพวกนี้ผลิตเยอะครับผลิตเยอะแล้วก็ราคาก็ ไม่เกินจากหน้าเหรียญเท่าไหร่นัก นะครับแต่ถ้าเขาขายก็ก็คือขายประมาณเจ็ดสิบถ้า ยู เอ็น ซี นะครับ ประมาณนี้ครับรายละเอียด ส่วนต่างๆก็ประมาณนี้มีข้อสงสัยก็ลองคอมเมนต์มาถามดูนะครับ แต่เรื่องรับซื้อเนี่ยเรื่องเรื่องร้านที่รับซื้อเนี่ยต้องลองค้นหากันดูใน ใน Google ดูนะครับ หรือไม่ก็ลองดูตามคลิป ตาม YouTube ที่เขาประกาศไว้นะครับ ก็ลองก็ลองดู ถ้าจะมาบอกว่าโอ้ยมันไม่รับซื้อหรอกจริงครับใช่ผมไม่รับซื้อในบางอย่างผมไม่ได้รับซื้อทั้งหมดนะครับ เหรียญไหนที่ผมชอบผมก็รับซื้ออย่างเหรียญพระเศียรตรงเนี่ยผมเก็บ ผมเก็บมาทุกพศ อ่าอยากจะให้ได้ทุกพศแต่ช่วงนี้หามันหายากจริงๆครับ หรือไม่ก็อาจบางพศอาจจะไม่มีก็ได้หรือบางพศอาจจะเยอะอย่างเงี้ยนะครับเหรียญพระเศียรตรง อ่าผมไม่ได้รับซื้อเหรียญ เหรียญพวกนี้ นะครับเหรียญ เมื่อก่อนผมผมผมก็ซื้อบ้างแต่ทีนี้ว่ามันก็ไม่ได้เยอะเท่าที่ควรเนี่ยนะครับ ก็ซื้อบ้างประปรายประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่อยากจะขายก็ลองค้นดูอย่างที่บอกครับใน Google หรือตามคลิป YouTube ต่างๆที่เขาประกาศรับซื้อไว้ ลองไปดูกันครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ รอชมคลิปต่อไปนะครับ